Giving up, letting go, times we might feel compelled. Looking down from the heights that we have built all by ourselves. And there is
Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคครับผมสวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับโซเรียวนั่นเองครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ ห้า มือถือรุ่นใหม่จากแบรนด์ ViVo ครับ ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำทั้งหมดทั้ง ห้า รุ่นเนี่ยคือรองรับ ห้าจี หมดเลยนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้างครับผม อันดับที่ ห้า vivo X ห้าสิบ ครับ รุ่นนี้เนี่ยถือเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยครับผม เพราะว่าการดีไซน์เนี่ยจะมาพร้อมกับความบางเฉียบอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เก้า มิลลิเมตรครับ ซึ่งจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูสวยและดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าหก นิ้วครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ AMOLED ครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นั่นเองครับผม ส่วนของ ซี พี ยู นะครับผมจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ เล่นเกมเนี่ยลื่นไหลไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม และในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะให้แรมมาถึง แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะครับผมไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไปถ้าเทียบกับราคานั่นเองครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับผมก็จะมาพร้อมกับ สี่ เลนส์ครับ สี่สิบแปด ล้านบวก แปด ล้านบวก สิบสาม ล้าน และก็บวกอีก แปด ล้านพิกเซล เอฟ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า นั่นเองครับ แบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองครับ และราคานะครับผมจะอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญสหรัฐครับ ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ อันดับที่ สี่ vivo เอส หก ห้าG ครับ รุ่นนี้เนี่ยถือเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นเลยครับผม เพราะว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ AMOLED นั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Exynos เก้าแปดศูนย์ ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ ซึ่งความเร็วเนี่ยจะอยู่ในระดับกลางของ ซี พี ยู นั่นเองครับหน่วยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมา แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองครับ และในส่วนของกล้องหลังนะครับจะให้มาที่ สี่ เลนส์ด้วยกันครับ สี่สิบแปด ล้านบวก แปด ล้านบวก สอง ล้าน และก็บวกอีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดหนึ่ง แบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า เหรียญสหรัฐ ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ อันดับที่ สาม vivo Apex สองพันยี่สิบ ครับ รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับผมที่ล้ำสมัยมากๆเลยครับผม เพราะว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสี่ห้า นิ้วครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Full View หรือว่าเต็มพื้นที่เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลยครับผม ต่อมาครับในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยก็จะใช้เป็น Snapdragon แปดหกห้า ความเร็ว สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ เรื่องเล่นเกมเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเร็วแรงแน่นอนครับ ต่อมาในเรื่องของความจำนะครับผมจะให้แรมมาที่ สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองครับ กล้องหลังเนี่ยจะให้มา สอง ตัวครับ สิบหก ล้านบวก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนั่นเองครับ แต่ที่พิเศษมากกว่านั้นนะครับผมในเรื่องของกล้องหน้านั่นเองครับ กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ใต้จอครับ สิบหก ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ หกสิบ วัตต์นั่นเองครับ ราคาตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมอย่างไรก็ตาม ก็ต้องรอทาง vivo เนี่ยประกาศออกมาอีกทีครับ อันดับที่ สอง vivo iQOO แซด วัน เอ็กซ์ ครับ รุ่นนี้เนี่ยถือเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากๆจากแบรนด์ vivo เลยครับผม เพราะว่าหน้าจอที่ให้มาเนี่ยถือว่าสวยงามมากๆครับสำหรับหน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยจะให้มาที่ขนาด หกจุดห้า นิ้วครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ ต่อมาในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยก็จะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ เล่นเกมเนี่ยลื่นไหลแน่นอนครับ ในส่วนของหน่วยความจำเนี่ยนะครับจะให้แรมมา หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ กล้องหลังเนี่ยจะให้มา สาม เลนส์ครับ สี่สิบแปด ล้านบวก สอง ล้าน และก็บวกอีก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองครับ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อย ยูโรครับ ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ อันดับที่ หนึ่ง vivo เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro Plus ครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่รุ่นล่าสุดจากแบรนด์ vivo นั่นเองครับ บอกเลยครับว่าน่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับ vivo เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro Plus เนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าหก นิ้วครับ หน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ ต่อมาในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon แปดหกห้า ความเร็ว สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ เล่นเกมเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะครับผม สำหรับหน่วยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมา สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ และในส่วนของกล้องหลังนะครับจะให้มา สี่ เลนส์ครับ ห้าสิบ ล้านบวก แปด ล้านบวก สิบสาม ล้าน และก็บวกอีก แปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า ครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ สี่พันสามร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นั่นเองครับ ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ยูโร ถ้าเป็นเงินไทยก็จะประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมดูคลิปจบแล้วเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ